ปูนปูน สวัสดีครับพบกับผมป๋าแหงมาทีมงานที่รู้จักเหน็ดไม่รู้จักเหนื่อยรักชาติศาสตร์กษัตริย์เป็นคุณสมบัติของชาวไทยทุกคนตอนนี้ผมมาจู่โจมที่อำเภอแม่เมาะจังหวัดลำปางครับ ปกติทำข่าวเหมืองแม่เมาะนะครับมักจะเป็นข่าวมลภาวะที่เกิดจากการขุดเหมืองแร่ลิกไนท์แต่มาคราวนี้แปลกผู้นำท้องถิ่นถูกปปชหรือคณะกรรมการป้องกันและปราบปรามทุจริตแห่งชาติตั้งข้อหาร้ายแรงละเลยการปฏิบัติหน้าที่ปล่อยให้มีการบุกรุกป่าสงวนแห่งชาติเพื่อสร้างอ่างเก็บน้ำทั้งที่คณะกรรมการระดับจังหวัดมีทั้งหมดสิบแปดคนแต่ไล่ออกเฉพาะข้าราชการชั้นผู้น้อยส่วนปลัดจังหวัดเดี๋ยวนี้ขึ้นไปเป็นผู้ว่าราชการจังหวัดส่วนปลัดอำเภอหญิงก็ขึ้นไปเป็นปลัดจังหวัดหน้าห้องท่านผู้ว่าครับ
ผมบอกว่า อืม
โดนทั้งหมด
ทำไมต้องเรียกปฏิบัติกับพวกผมเลยทั้งผู้ว่าก็ไม่ได้ช่วยอะไรเลยทั้งวันนี้แทนที่ว่าท่านจะมาช่วยดู
แต่ ก็ข้อหาเนี่ยมันน่าจะเบาลงบ้างเนื่องจากว่าเราก็ต้อง
อันเนี้ย ครับ
ทำประโยชน์ให้ส่วนรวมอย่างเงี้ยค่ะ
ให้โอกาสคนอื่น
เข้าไปดูในพื้นที่อ่างเก็บน้ำปปชปงชัยกันดีกว่านะครับว่ามีสภาพเป็นเช่นไรครับ ลึกเข้าไปเมื่อปี สองพันห้าร้อยยี่สิบสี่ การไฟฟ้าฝ่ายผลิตต้องการพื้นที่บริเวณนี้ขุดเหมืองแร่ถ่านหินลิกไนท์จึงย้ายชาวบ้านออกไปจากพื้นที่ขุดแร่ก็เลยไม่มีตาน้ำออกมาใช้เพื่อการเกษตรต่อมาเกิดกองทุนพัฒนารอบไฟฟ้าขึ้นมีการตั้งคณะกรรมการขึ้นประกอบด้วยเจ้าหน้าที่ฝ่ายปกครองฝ่ายป่าไม้ฝ่ายท้องถิ่นร่วมกันกำหนดจุดสร้างอ่างเก็บน้ำขึ้นงบ ยี่สิบสาม ล้านบาทสร้างเสร็จก็ถูกร้องเรียนว่าสร้างในพื้นที่ป่าสงวนปปช.ตัดสินตามเอกสารให้ชาวบ้านและข้าราชการชั้นผู้น้อยผิดฝ่ายเดียวไล่ออกปลดออก
แล้วอยู่ๆท่านปปชมาชี้มูลความผิดว่าพวกผมบุกรุกหาว่าพื้นที่ป่าสงวน นี่ไม่รู้ว่ากี่ยุคกี่สมัยแล้วอยู่กันมาเนาะครับ นะครับก็ขอความเป็นธรรมเนี่ยครับ
ก็คือตรง
ความยุติธรรมอยู่ที่ไหนถ้าผิดทำไมคณะกรรมการทั้งสิบแปดคนจึงผิดละเลยเฉพาะชั้นผู้น้อยผู้ใหญ่ขึ้นเป็นผู้ว่าไม่ละเลยหรืออย่างไรครับ ป๋าแหงม